บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆ ไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆ ที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher ตุ๊กติ๊กนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับในคลิปนี้ teacher จะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในสัปดาห์นี้เราจะขึ้นบทที่ 5 ชีวิตใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องชีวิตใหม่นั้น เราจะต้องมาอ่านรู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คู่คออูคูไม้เอกคู่ ตู้ตออูตูไม้โทตู้ ซื้อซออือซื้อไม้โทซื้อเก้ากออาวอกาวไม้โทเก้า คู่ ตู้ ซื้อเก้า อ่าน ออานออ่านไม้เอกอ่าน ชิม ชออิมอชิม เงิน งอเอนอเงิน ส้ม สอโอมอสมไม้โทส้ม กะทิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ น้องชาย นอองอนองไม้โทน้อง ชออายอชาย น้องชาย มะม่วง มออะมะ มออวงงอม่วงไม้เอกม่วง มะม่วง อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง ผักบุ้ง ผออะกอผัก บออุงอบุงไม้โทบุ้ง ผักบุ้ง บะหมี่ บออะบะ หอมออีหมี่ไม้เอกหมี่ บะหมี่ ขับรถ ขออะบอขับ รอโอถอรถ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว กออัวยอกวยไม้จัตวาก๋วย ปอเอียวอเตียวไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว ไอศกรีม อไอไอสกรอีมอสกรีม ไอศกรีม เย็นตาโฟ ยอเอะนอเย็น ตออาตา ฟอโอโฟ เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ คอรอเอืองอเครื่องไม้เอกเครื่อง ปรอะบอปรับ ออาอากออาสอกาศ เครื่องปรับอากาศ ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ เครื่องเขียน คอรอเอืองอเครื่องไม้เอกเครื่อง ขอเอียนอเขียน เครื่องเขียน ธนาคาร ทอนออาธนา คออารอคาร ทนาคาร น้อยหน่า นออยอนอยไม้โทน้อย หอนออาหน่าไม้เอกหน่า น้อยหน่า มะพร้าวอ่อน มอะมะ พอรออาวอพราวไม้โทพร้าว ออนออนไม้เอกอ่อน มะพร้าวอ่อน เครื่องเขียน ธนาคาร น้อยหน่า มะพร้าวอ่อน ปุ่ม ปออุมอปุ่มไม้เอกปุ่ม แลก ลอแอกอแลก เยี่ยม ยอเอียมอเยี่ยมไม้เอกเยี่ยม เที่ยว ทอเอียวอเที่ยวไม้เอกเที่ยว เมือง มอเอืองอเมือง เพิ่ม พอเออมอเพิ่มไม้เอกเพิ่ม ส่วน สออัวนอสวนไม้เอกส่วน ธุระ ทออุทุ รออะระ ธุระ รู้สึก รออูรูไม้โทรู้ สออึกอสึก รู้สึก ชายป่า ชออายอชาย ปออาปาไม้เอกป่า ชายป่า ปุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ ขอเอาเขาไม้โทเข้า จอไอใจ เข้าใจ เจ้ามือ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า มออือมือ เจ้า มือ รู้จัก รออูรูไม้โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก ประจำ ปรอะประ จออำจำ ประจำ เดี๋ยว เดียว ดอเอียวอเดียวไม้จัตวาเดี่ยว ดอเอียวอเดียว เดี๋ยว เดียว ตื่นเต้น ตออือนอตื่นไม้เอกตื่น ตอเอนอเต็นไม้โทเต้น ตื่นเต้น ต้มยำ ตอโอมอตมไม้โทต้ม ยออำยำ ต้มยำ โอกาส อโอโอกอาสอกาส โอกาส ตาหวาน ตออาตา หอวออานอหวาน ตาหวาน อย่างไร อยอางอยางไม้เอกอย่าง รอไอไร อย่างไร บัตรแข็ง บออะตอรอบัตร ขอแอะงอแข็ง บัตรแข็ง เย็นเฉียบ ยอเอะนอเย็น ฉอเอียบอเฉียบ เย็นเฉียบ วิตามินเอ วออิวิ ตออาตา มออินามิน อเอเอ
วิตามินเอ
จุดนัดพบ จออุดอจุด นออะดอนัด พอโอบอพบ จุดนัดพบ จุดพักช้าง จออุดอจุด พออะกอพัก ชออางอช้างไม้โทช้าง จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า หอนออาหนาไม้โทหน้า ทออีทีไม้เอกที่ เจ้าหน้าที่
นักเรียนจะเห็นได้ว่าในคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่อง Teacher ได้แยกเสียงสระไว้ให้นักเรียนทุกคำแล้ว เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง และได้เห็นรูปสระต่างๆ หลังจากมีการผสมคำไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนกันให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้ Teacher และคณะคุณครูสายชั้นป.2 ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม